สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับคือ Camp Box หรือว่าชุดนอนนานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจัดว่าเป็น Camp Box ประจำปีนี้เลยนะครับ สุดยอดมากนะเป็นของแบรนด์ Lamptan นะครับ เป็นแบรนด์ของคนไทยที่ผลิตมาเพื่อคนไทยในราคาที่จับต้องได้นะครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆครับเป็นช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับ หลายๆคนอยากจะออกไปตั้งแคมป์อยากจะออกไปข้างนอกเที่ยวนะครับ แล้วก็อยากจะหาไฟนะครับ ติดไม้ติดมือไปสักนิดหนึ่งนะ เวลาเข้าแคมป์อะไรเงี้ยเราจะได้มีไฟ ตัวนี้เนี่ย เป็น camp box ที่เจ๋งมากนะคือหลายๆคนอาจจะเรียกว่า power box เพราะมันสามารถเอาไปชาร์จโทรศัพท์มือถือเราก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีไฟ มีตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่าเป็นรุ่น โฟร์ in วัน นะครับ แต่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำได้มากกว่านั้นเยอะเลยนะครับเขาทำได้เท่าที่ผมนับเนี่ยประมาณ เซเว่น in วัน ประมาณ เจ็ด อย่างเลยนะครับ กล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ภายในกล่องนี้นะครับมีสปอตไลท์และอันหนึ่งนี่คือสปอตไลท์นะครับ อันที่สองนี่คือไฟไล่ยุงนะเพื่อนๆสามารถเอาไปไล่ยุงได้ถ้าเกิดตรงนั้นมียุงนะครับสองแล้วใช่ไหมมีไฟสปอตไลท์ไฟไล่ยุง ไฟฉายนะครับสามและ มีตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินสี่แล้วนะครับ มีอะไรอีก มีลำโพงตัวนี้สามารถเปิดบลูทูธฟังได้ด้วยนะครับ มีลำโพงเสียงดีมากห้าแล้วนะครับ เป็น power bank ได้ด้วยนะครับ เป็น power bank มีทั้งหนึ่งแอมป์แล้วก็สองแอมป์นะ เป็นที่ชาร์จ ยู เอส บี หกแล้วนะครับ แล้วยังให้ตัวนี้มาอีกนะครับ ยังให้หลอดไฟสามารถต่อไปแขวนไว้ในเต็นท์ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับผมนับได้ประมาณ เจ็ด อย่าง เจ๋งมากๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหูหิ้วนะครับ dimension เขาก็ขนาดนะครับจะประมาณ แปด นิ้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เซนคูณ สิบสี่ เซนคูณ สิบห้า เซนนะครับ ข้างหลังเนี่ยเขาจะมี แผงโซลาร์เซลล์มาให้นะครับ สามารถตั้งชาร์จโซลาร์เซลล์อย่างนี้ได้เลย กรณีที่ไปเข้าแคมป์แล้วไม่มีไม่มีสายไฟชาร์จนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะชาร์จไฟเราก็สามารถใช้สายชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ที่เจ๋งกว่านั้นอีกนะครับ ที่ผมชอบมากๆมากๆเลยก็คือรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆครับ เขาสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ กรณีที่แบตเตอรี่มันเริ่มเสื่อมหรือว่าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนแบตให้มันใหญ่ขึ้นนะ เพื่อนๆสามารถแกะตรงนี้ออกมาได้นะครับ นี่เจ๋งไหม ถ้ารุ่นของธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมี built-in แบตเตอรี่มา ถ้าเสียหรือถ้าเสื่อมเนี่ยโยนทิ้งทั้งอัน เปลืองทรัพยากรมากแล้วก็เปลืองเงินมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างดีทำออกมานะครับ เพื่อนๆสามารถเพียงแกะ แบตเตอรี่นะครับ นี่เขาเรียกแบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ เราสามารถ สั่งซื้อได้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป แต่ตัวนี้เนี่ยของ Lamptan เนี่ยเขาใช้อย่างดีแล้วครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วง เป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับ ใส่มาหกก้อนเน้นๆเลยนะครับ ว่ากะจะเก็บไฟให้ได้แบบทั้งคืนแน่นอนนะครับ สุดยอดมากนะครับ เนี่ยเจ๋งไหม เวลาเขาทำ Lamptan เขาทำอะไรเนี่ยเขาคิดถึงสิ่งแวดล้อม เขาคิดถึงอ่า สิ่งแวดล้อมเยอะมากเลยว่าแบบไม่อยากจะให้ทิ้งทั้งอันอะไรเงี้ยเขาทำให้แบบเราสามารถดูแลรักษาเองได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีใช้ใช้ยังไงนะครับ วิธีใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าของแบตนะว่าแบตมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยมีประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึงร้อยถ้าร้อยเนี่ยจะเต็มขนาดนี้ พอผมใช้ไปบ้างแล้ววิธีเปิดเครื่องนะครับ กดตัวนี้เปิด on off ไงปุ่มนี้ on off นะครับ เปิดเครื่องปุ๊บ ตัวนี้เป็นกลุ่ม lamp กับ mosquito นะครับ lamp ก็คือตัวนี้ พอกดเข้าไปนี่ครับ lamp สว่างมาก สปอตไลท์ตัวนี้ประมาณ สามร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเกิดกดอีกทีหนึ่งนะครับ ไอ้นี่กดปุ่มปิดเอาใหม่เอาใหม่เปิด เปิดเครื่อง เปิดเครื่องก่อน อ่ะไฟติด อันนี้ lamp นะครับ กดอีกทีหนึ่งจะเป็น mosquito นี่คือ mosquito mosquito ไล่ยุงไล่ยุง สมมติเพื่อนๆเข้า เอาไปในแคมป์นั่งแล้วยุงกัดเยอะเอาไปตั้งเงี้ยครับ ตั้งไว้ข้างล่าง ตั้งไว้ข้างล่างโต๊ะ ยุงจะได้ไม่มากัด ตัวนี้ไล่ได้จริงนะครับ ตัวนี้ทดสอบเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มี mosquito และมีอะไรอ่าดับนะ ก็จะมี lamp mosquito พร้อม lamp แล้วก็ mosquito อย่างเดียวนะครับ อันดับที่สองตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปุ่มบลูทูธนะครับ speaker อ่าสามารถพอเรากดเข้าไปนะครับ กดแช่หน่อยหนึ่ง มันจะบอกว่าพร้อมที่จะ อ่า ผมน่าจะติดบลูทูธไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือมันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดเพลงดูซิว่าเชื่อมต่อยัง ลองดูนะ เปิดบลูทูธตัวนี้
Bluetooth mode.
อ่ากดแช่ไว้นะครับบลูทูธแล้วเราก็ไปหาบลูทูธนะครับเข้าไปที่
The Bluetooth device is connected successfully.
ปกติเราก็เข้าไปที่ setting เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ไปหาบลูทูธชื่อบลูทูธตัวนี้จะชื่อว่า Lamptan Camp Box นะครับ Lamptan Camp Box นะครับ อันนี้เราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ฟัง เสียงดีมากด้วยนะตัวนี้เพื่อนๆสามารถฟังเพลงเล่นๆ ระหว่างทำงานระหว่างพักผ่อนได้เลย
รู้ไหมพี่คะว่าพี่น่ารักเท่าไร
ลำโพงออกตรงนี้
พี่เคยเบื่อไหมที่ต้องน่ารัก
เจ๋งไหม นี่ครับ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆเปิดเพลง
อย่างกับเจ้าชายที่เคยเห็นใน
นั่งบริเวณริมน้ำ
นิทาน
บนภูเขานะครับ
ทำหนูให้มีอาการหยุดรักไม่ได้
จิบกาแฟสักแก้วหนึ่งอยู่กับ คนที่เรารักนะครับ บรรยากาศดีมาก
อยากเป็นเจ้าหญิงจัสมินจะพาพี่ฟินขี่พรมกับหนู
ปิดก่อน <laughs> จะบอกว่าลำโพงดีมากๆๆๆเลยนะครับ Lamptan เนี่ยเขาทำอะไรก็ทำออกมาดี อ่าปุ่มนี้เป็นปุ่มบลูทูธแล้วนะ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม flashlight นะครับ หรือว่าไฟฉายนะ เรากดเข้าไปเนี่ย ไฟฉายตัวนี้เอาไว้ส่องกลางคืนนะครับ เพื่อนๆสามารถหิ้วไปส่องหานู่นหานี่นะครับ ในรถอะไรเงี้ยของอยากจะหาของแล้วก็ส่องได้นะครับ ปุ่มนี้ flashlight กดอีกทีหนึ่งจะเป็นปุ่ม emergency นะครับ อ่า flashlight นี่มีสองสามระดับนะครับ มีไฟ emergency สมมุติรถเสียข้างทาง เราก็ไปตั้งไว้บนหัว ไว้ตั้งตั้งไว้บนรถอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เปิดแป๊บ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 อย่างเงี้ยเจ๋งไหมเรียกว่ามีอันเดียวในเพื่อนๆพกพาไปนี่คือจบเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เอาไปอันเดียวพอ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่เสียบที่เสียบไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ติดหลอดไฟนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาไปแขวนใช้ไว้ในแคมป์นะครับ เวลาเราตั้งแคมป์เราก็ลากสายเข้าไป แล้วก็ไปแขวนไว้นะครับ จะได้ทำงงทำงานอ่านหนังสืออะไรก็พอได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับจะมีตัว power bank ด้วยนะเพื่อนๆถ้าเกิดโทรศัพท์มือถือแบตหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถเสียบชาร์จกับ power bank ตรงนี้ได้จะมีช่อง ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์กับ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นะเพื่อนๆสามารถเอาไปชาร์จได้เลย ก็เวลาวิธีชาร์จของเขาก็ง่ายนะครับ สามารถเอาไปตั้งกลางแดดอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็เรียกว่าเป็น Power Box หรือว่าเป็น Camp Box ประจำปีนี้เลยของแบรนด์ Lamptan นะครับ เซเว่น in วัน นะเขาบอกเขาแค่ โฟร์ in วัน นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อทางได้นะครับ ทางร้านไฟฟ้าลีทงเม้งของเรานะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ห้า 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 แปด ศูนย์ ห้า หรือโทรเข้ามาก็ได้นะเบอร์นี้แหละครับ เดี๋ยวผมรับสายแล้วก็ สินค้าเราส่งทุกวันนะครับ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้รับของแล้ว ขอบคุณมากๆครับที่รับชมสวัสดีครับ